สวัสดีครับวันนี้เราก็พานกมาบินกันที่สนามกลางนาพานทองชลบุรีครับผม วันนี้ก็มีเฟิร์สนกใหม่ด้วยครับโอเคครับก็เป็นไงไปดูกันเลยครับ ครับ วันนี้ก็ มีเฟิร์สนกด้วยครับ
ไปหนึ่ง
ไป
ไปหนึ่งสองไป
ไป
เราจะดูไงวะเนี่ย
เฮ้ยไงวะเนี่ย
ที่ผายละ
มาแล้วมาแล้ว
วาสนา
นี่ตู้นึง อ้าว นี่ตัว เบาเบา
นี่เลิฟ
นี่แล้วเร็วเร็ว
นี่
ครบแล้วมาครบแล้ว
โอเคกลับครบ
ครบ
เบาลูกเบา
มาไข่เน่ามา
วาสนานี่
ไข่เน่าไข่เน่าเอ้ย
ลูกโก
มาไข่เน่า
เก่งมาก
เร็ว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  ไม่ลงเว้ยโอ้ลงคอนโอเค
ยัง รอเพื่อนก่อน
กินชีกล้วนเลยไหมเนี่ยอ๋อมีซันด้วย ไข่เน่าไข่เน่า วู้ฮู้ไข่เน่า โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้ลงแล้ว
มาแล้ว
อย่างนี้ไม่เป็นไรแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อย่าบินต่ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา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 
พี่โม่
ลง
ไม่ล่วงแล้ว
เอาหนึ่ง
ไป
สองสาม
ไป
ไม่ได้ไปไม่ไป
ไปแล้วไปแล้ว
นะ เอา
สรุปอยู่นี่กันบินรถเหตุ
ดี
กันบินน้ำหลุด
มองกินคลิปได้มั้งนะ เรียกเลยคอยเรียกนะ
มาสิฟ้า เร็ว
เรียกมันทำไมคอยไม่อยู่
พี่โม่
สิงโต
มาสิฟ้า
มามึง
ไปไหนกันหมด
แล้ว มาแล้วตัวไหนตัวล่าง
เร็ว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 
เร็ว
ไข่เน่าไข่เน่าไข่เน่า
เร็ว
โอเค เอ้ย ไอซีโม่กลับแล้วเว้ย โอเคกลับมาแล้วครับ ไปเฟิร์สซันครับ ไป อ้าวไข่เน่ากลับมาเร็วจัง
อย่าปล่อยเลยพี่เสี่ยง
ปล่อยพร้อมกันจะดี ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
มองสิฟ้า
นู่นนู่นนู่นบินคู่กัน ไปละไปละไปละ ไข่เน่าเอ้ย
ของผมไปไงโดเน็ต
ไข่เน่าลงแล้ว ไข่เน่าอยู่นี่
ว่าแรมเลยเว้ย
ไปไปไป โอ้
เลยครับเอาเลย
คึกคักคึกคัก
ไปโซดาพาไป
ไปไป โดเนท
โซดา
มองอยู่นกหายไปไหนลงตั้งนาน
โอ้ยมันไม่บินผมรอไอ้พวกนี้บินมาใกล้ผมจะปาตามมาอยู่ไม่ไป
สวย
ไปแล้ว
เดี๋ยวโดนเขาไล่มาเร็ว
ยังไม่ลงเว้ยซัน
ตันบินไม่สวย
นู่นนู่นนู่น
เร็วลง
ไม่ลงไม่ลง <laughs> ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เหนื่อย
นานจัด ลงแล้วไปปล่อยอิเล็กตัด แยกกันแยกกัน
สบาย bye bye แล้ว bye bye
อ๋อ
โซดา ช่วยมา
ไปเร็ว
โซดา มา
ไข่เน่า
มาโซดา ไป
จะลงแล้วจะลงแล้ว
ไปแล้วไปมา ไป
ลงแล้ว
ไม่กล้ายุ่งกับผีตาเออเดือดตา
ฮะ ไปเฟิร์สซูซี่กัน ซูซี่นี่ดูซูซี่ ไปไข่เน่า อย่าทำน้องนะ อย่าทำน้องอย่าทำน้อง
ไปหันหน้าฝั่งรถ
เฟิร์สกินชีนะครับ
ไปทางไหนพี่
สู้นะไอ้สุดาสู้แล้วบอกก่อนนะ
เอาเร็ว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 ซูซี่ หลุดไปแล้ว หลุดมือหลุดมือมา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 ซูซี่มาเร็วมาเร็ว
ดูไว้ดูไว้ดูไว้ตามเลย
มาเร็ว ดุกดิกดุกดิกอยู่นะ ขึ้นได้ไหมดู
ได้ครับ เครื่องนอน
โอเคครับ
ตาตินอ่ะ
เมื่อกี้เฟิร์สซูซี่ไม่ผ่านครับตกนาครับตกน้ำเดี๋ยวเราจะเฟิร์สคอกตัวหนึ่งครับลูกโดโด ตัวนี้แล้วกันมาลูกมา
วันนี้แรงประชากรเราเงียบนะ
โอเคเอาตัวนี้เฟิร์ส
ฟ้าหนีไประยอง
ใช่ลง
ไหน ดูห่วงขาหน่อย
เกาะแน่นเลย มาดิ
โอเค
กัดโคตรเจ็บอะพี่
ไปหัวขายนะพี่ดูเช็คก่อนนะพี่
เกาให้รอกลัวมันจะไปทางอื่น
เนี่ยผมจะไป
ห่วงรหัสนะไม่ใช่ห่วงเบอร์โทร
มันจะไปทางอื่นก่อนเนี่ย มันจะยืนอยู่ได้
ไป
แล้วห่วง
เฟิร์สลูกโดโดครับ
ไป
ไปแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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 เลี้ยวอยู่เลี้ยวอยู่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยไปเว้ยไปเว้ย
ไป
มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยได้อยู่ มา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  มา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 เร็ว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  เร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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  ลงแล้วตรงต้นไม้แล้ว คอก เดี๋ยวไปรับเอา กลับมาแล้วครับคอกลงต้นไม้ลงต้นสแกครับ
ทำไมนะตัวนี้
โอเคครับ เขากระเทลหลุดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาตามใหม่ก็เดี๋ยวบินตามอีกรอบ
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
ไปเลย
1 2 ไป
ไป
แม่ยังไม่ปล่อยเลยมือชลา
ตามเพื่อนนี่ตามเพื่อน
ตามน้องมา
ศาสนามา แล้ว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  ปล่อยตามเลยนะ
หาเรื่อง
แล้วแล้วแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไป
แล้ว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 
พิซซ่า ของที่คุณนู้น ของที่นู้น
เปลี่ยนใจว่ะพี่
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว นู่นแล้วกลุ่มหนึ่ง
แก๊ง4ตัวด้วย ป้า
ไอ้โดเนทไอ้ไข่เน่าไปไหนลูก นกทางนู้น
โฟใครอยู่
ครับ
ทำไมไม่แก๊ปเลย
บรรยากาศบินวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ